สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับสุเนตอีกแล้วนะครับวันนี้ ตอนนี้ห่างหายไปนานนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวนะครับเจ้าตัว กระบะไททัน4ประตูนะครับตัวรองตัวเริ่มนะครับผม ราคา 650,000 บาทนะครับเป็นตัว 2022 นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับเรามาดูว่าตัวไหนที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับ หลักๆเลยด้านหน้าก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับก็จะมี กระจังหน้านะครับ เป็นดำเงานะครับเพิ่มความดุดันนะครับผม โลโก้ก็ยังเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับไฟโปรเจคเตอร์ให้มาเลยนะครับในราคา 650,000 นะครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวดวงใหญ่นะครับผมก็จะมี ตัวโครเมียมตัดลงมานะครับตัดกับดำนะ นี่เป็นสีขาวนะครับผม ล้อแม็กให้มาเลยนะครับให้มาเลยนะครับจนเป็นยาง Bridgestone นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นยางนะครับ ดูก่อนนะครับ 225/65 R16 นะครับผมเป็นยาง Bridgestone นะครับ ขอบ16นะครับ มาก็เป็นกระจกดำนะครับ กระจกดำเงานะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับตัดกับมือเปิดนะครับเป็นดำเงาเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวดูล้อรถนะครับ อเนกประสงค์ครับเป็น cab นะครับตัวนี้เป็น cab นะครับไททันนะครับ กันชนหลังด้วยนะครับ ให้มานะครับแต่งสวยมากครับไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเยอะนะครับก็จะเป็นดำเงา มาเหมือนเดิมนะครับ ไฟนะครับผม ไฟท้ายนะครับรับกับกระบะท้ายนะครับ มีโลโก้ไททันนะครับผมมาอีกนะครับ ก็จะมีมือเปิดนะครับเป็นดำเงานะครับมีไฟเบรกดวงที่3เป็น LED นะครับชัดเจนนะครับ เวลาเบรกนะครับจะชัดเจนขึ้น เพิ่มทัศนวิสัยให้คันหลังนะครับมองเห็นได้ชัดเกิดอุบัติเหตุน้อยลงนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับลืมแจ้งมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกด้วยนะครับ เด่นชัดเวลาเลี้ยวนะครับซ้ายขวานะครับ ด้านในนะครับก็ยังเป็น คงเดิมอยู่นะครับผม ก็จะเหมือนตัว 2021 นะครับ มีปุ่มปรับเครื่องเสียงพวงมาลัย3ก้านเพิ่มความสปอร์ตนะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะครับบอกอัตรา trip A trip B เครื่องเสียงนะครับก็จะเป็น CD MP3 แล้วก็จะมีตัว USB ให้นะครับผม ก็ส่วนมากจะเป็นอนาล็อกนะครับ แล้วก็จะมีตัวนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับไอตัวหน้ากากนะครับจะเป็นเงานะครับเงายาวเลยนะครับไอตัวหน้ากากเครื่องเสียงวิทยุนะครับ กระจกหลังนะครับ มี ตัดแสงอัตโนมัติแต่ไม่อัตโนมัตินะครับ เป็นอนาล็อกครับ ตัดแสงได้นะครับ มีรถคันหลังวิ่งมาเปิดไฟสูง มีที่เก็บ แว่นนะครับผมมีไฟ อ่านหนังสืออ่านทางนะครับ แล้วก็มีตรงกลางอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกลับไปได้นะครับ เครื่องเสียงดังพอกับทุกรุ่นนะครับ เบสกลางแหลมนะครับ ดังครบหมดนะครับถ้าเป็นตัวนี้ เบาะปรับเลื่อนได้นะครับ ปรับเลื่อนได้เป็นกุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกนะครับผมตัวนี้ ที่วางแก้วใหญ่เลยทีเดียวใส่แก้วยาติได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเร็วหน่อยครับ รายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมก็สอบถามสุเนศเข้ามาได้นะครับ 083-792-1634 นะครับ รับเชิญรถนะครับ รับปรึกษานะครับ การออกรถนะครับ ทุกสาขาอาชีพออกได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็วันนี้ก็จบรีวิว เจ้าตัวไททันนะครับแคปนะครับ 650,000 บาทนะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ